ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศข้างทางค่ะ นี่คือถนนหนทางประเทศไอร์แลนด์เหนือนะคะ Wilaiguyกำลังจะไปเบลฟาสต์ค่ะ เบลฟาสต์ก็จะเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่ของประเทศไอร์แลนด์เหนือนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่มาถึงในเมืองแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ TK Maxx ก็มีนะคะ อันนั้นคือ Primark โอ้ Wilaiguyก็บอกภาษาอังกฤษบ่ค่อยเกิดจังได้ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคนเป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyเพิ่งกลับมาจากซื้ออาหารไทยค่ะทุกคนแล้วก็ไปเทสโก้ต่อนะคะเดี๋ยว Wilaiguyจะให้เบิ่งว่า Wilaiguyไปได้อะไรมานะคะครัว Wilaiguyมื้อนี้ตอนนี้ก็จะรกๆแน่เนาะค่ะเพราะว่า Wilaiguyออกไปแต่เช้าออกไปแต่เช้าก็เพิ่งกลับมาจานเจินก็ยังบ่ทันล้างแล้วก็รีดผ้าก็ยังบ่ทันรีดค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า Wilaiguyได้หยังแน่เนาะค่ะ Wilaiguyไปทางเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปทางเทสโก้นะคะทุกคน เพราะว่าอาหารที่ Wilaiguyไปซื้ออยู่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นแต่อาหาร Wilaiguyค่ะ อันนี้ก็ไปเทสโก้ก็จะเป็นอาหารแฟนอาหารเด็กน้อยในบ้านเนาะค่ะลูกๆนี่แหละแล้วก็ขนม Wilaiguyนะคะเครื่องดงเครื่องดื่มนั่นแหละที่ Wilaiguyไปซื้อมาเนาะค่ะซื้อบ่หลายค่ะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพุธเองปกติแล้วครอบครัวก็จะซื้อกับข้าวทุกวันศุกร์นะคะไม่ใช่วันพุธแล้วที่นี่สงสัยแฟนซื้ออาหารมาบ่พอผลไม้ก็หมดค่ะบ้าน Wilaiguyปกติแหละผลไม้เนี่ยไม่ขาดเลยนะคะทุกคนแต่รอบนี้สามีไปซื้อกับข้าวเองผลไม้ขาด Wilaiguyก็เลยต้องไปซื้อนี่ก็จะเป็นพวกนี้ค่ะแอปเปิลส้มนะคะแอปเปิลส้มแล้วก็เป็นซีเรียลสำหรับเด็กน้อยแล้วก็เป็นขนมค่ะนี่ขนมแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาให้ลูกชายเป็นขนมปังเพิ่นสิเอามาใส่กินกับหยังของเพิ่นดอกแล้วก็นี่ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนดีกว่าจะใส่ทุกคนเบิ่งปิดหน้าปิดตาอันนี้ถุงนี่ใหญ่เกินไปแล้วแนมบ่เห็นนะคะแนมบ่เห็นว่า Wilaiguyเอาอีหยังให้เบิ่งแน่เนาะค่ะนี่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ลดราคาค่ะทุกคน เชอร์รี่ลดราคา ยังว่าเว้าสู่กันฟัง ปกติแล้วราคาเต็มนี่จะอยู่ที่ 2 ปอนด์ 50 นะคะ แต่วิไลได้มาปอนด์ 45 ค่ะ นี่ ซื้อมาสองกล่องเลย ปอนด์ 45 นี่คือเขาลดราคานี่ เพราะว่าเขาสิถิ่มนะคะ มันสิเน่า ก็เลยต้อง เขาจะ ก่อนมันจะหมดอายุ ก่อนมันสิเน่าจั่งซี้นะ ก่อนมันสิเสีย เขาก็เลยเอาออกมาลดราคา ก็กินได้ค่ะ ยังดีๆ อยู่ บ่ได้เน่า บ่ได้หยัง วิไลก็เลย เออว่ะ โอเค เลยซื้อสองกล่องค่ะทุกคน เชอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ ไปได้เส้นขนมจีนนี่มาอีก นี่อยู่นี่กำลังหลายนะคะ บางเทื่อนี่ถ้าเฮาเห็นนี่เฮาต้องฟ้าวซื้อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหยัง มันหมด ประมาทไม่ได้นะล่ะคะ อาหารอยู่นี่นี่ แบบว่าบ่สม่ำเสมอ บางเทื่อมี บางเทื่อบ่มี บางเทื่อก็ขาด บางเทื่อก็บ่ขาด แต่ช่วงนี้นี่รู้สึกว่ายังพอมีให้กินอยู่ แต่ก็ยังดีว่าวิไลก็ซื้อเผื่อมาจากร้านเอเชีย เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งค่ะทุกคนว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่ อันนี้นี่เส้นนี่เนี่ยจะต้มง่ายนะคะ บ่ได้โฆษณาอิหยังเด้อค่ะ แบบอยากมาเว้าสู่กันฟัง ไผที่บ่รู้เนาะ ไผที่อยู่ประเทศนี้ ไอร์แลนด์เหนือ แล้วหาเส้นขนมจีน หรือว่าไผที่ว่ามาต่างประเทศ หรือว่าหยัง ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ ถ้าบ่รู้ว่าจะเลือกเส้นขนมจีนแบบใดดีถึงสิแซ่บ นี่ก็อันนี้นี่ต้มง่ายค่ะทุกคน แป๊บเดียว บ่ต้องแช่ บ่ต้องหยังเลย ต้มแป๊บเดียวได้กิน ที่วิไลต้มให้ทุกคนได้เบิ่งมาหลายรอบแล้วเนาะ นั่นแหละแซ่บ ทั้งแซ่บ เส้นทั้งนุ่ม ทั้งอันนี้ไว นี่ อันนี้ก็เป็นลูกแพรค่ะ ลูกสาวก็มาจัดไปแล้วผลไม้ เมื่อกี้บอกว่าหิวแม่งแม่แฮงแม่ แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้แม่เฮ็ดคลิปก่อน อันนี้สิเอามาไว้ทอดไข่ค่ะทุกคน ทอดไข่ดาวเนาะ นี่ แบบนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นชีส เป็นชีส อันนี้ก็เป็นผัก วิไลสิเอามากินกับตำมะละกอค่ะ วันนี้มีมะละกอนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าจะได้มะละกอจะเอามากินตำปูม้าค่ะ ซื้อปูม้ามาค่ะทุกคน กว่าจะฮอดเฮือน ระยะเวลาที่วิไลเดินทางไปเมืองใหญ่ มันก็ใช้เวลาดนนะคะ ประมาณ 45 นาที ประมาณเกือบจะเป็นชั่วโมงเลยค่ะ กว่าจะไปกว่าจะมาก็เกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ สำหรับไปซื้ออาหารร้านเอเชีย แล้วที่นี่อาหารที่แช่แข็งวิไลซื้อมาละลายค่ะ ปูละลาย ปูม้า เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ วิไลซื้อตีนไก่แล้วก็ซื้อ เขาเรียกอะไรนะ เอ๊ะ แช่แข็งไว้ กุ้ง กุ้ง เออ คิดบ่ออก กุ้ง เพราะวิไลมักกิน นั่นแหละ มันจะตำกับตำแตง หรือว่าตำกับหมากหุ่งน่ะจะเข้ากันมากเนาะค่ะ อันนี้ ปูม้าค่ะทุกคน ปูม้าเนี่ยคือกลิ่นเขาแรงมาก แล้วทีนี้ Wilaiguy ก็เลยรู้สึกว่าเขาสิละลายแล้ว Wilaiguy ก็เลยเอาออกมาเลย แล้วจะเอาแช่ไอ้น้ำปลานะคะ แช่น้ำปลา แช่ซอส ซอสซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเอาตำบักหุ่งกินนำมื้อนี้แหละ สำหรับมื้อนี้แหละ นั่นแหละ เดี๋ยวจะ โอ้ ต้องเอาจานวางแน่ จานก็ยังไม่ล้างนะคะ รู้สึกว่า โอ้โห เหนื่อยจริงๆ เลยค่ะ นี่ ได้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน แต่ว่า Wilaiguy เมื่อย Wilaiguy คือสิบ่เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าสิเอามาให้แค่ส่วนหนึ่งส่ำนี่ล่ะ Wilaiguy ก็ซื้อไอ้หน่อไม้มาไว้แกง แล้วก็อันนี้คือใบเตยนะคะ หอมหอม ใบเตยนี่สิเอามาต้มกินใส่กับขนมหวานค่ะ ทำบวด เขาเรียกอะไรนะ ฟักทองเนาะ บักอึค่ะ บอกแบบคำนี้ เดี๋ยวมันจะติดอีก เพราะว่าประเทศนี้เขาบ่ได้ว่าฟักทอง เขาบ่รู้เนาะ เดี๋ยวมันจะแปลไปเทื่อแล้วมันจะติด มันจะลงบ่ได้จั่งซี้นะ บักอึ บอกง่ายว่าบักอึ นั่นแหละ สิมาเฮ็ดใส่บักอึ อุ้ยหอม ใบเตย มื้อนี้ไปร้านเอเชีย วันพุธนะคะ บ่ค่อยมีอิหยังหลาย แล้วทีนี้ Wilaiguy ก็เลยไปซื้อมะละกออยู่ร้านแขกค่ะทุกคน อันนี้นี่บ่แพง เทสโก้นี่ แต่ราคางงมากนะคะ ราคาสินค้าเทสโก้เดียวกันนะ แต่ว่าราคาสินค้าบ่คือกัน บาง นี่คือในแถบที่ Wilaiguy อยู่ก็จะมีสองเทสโก้นะคะ ที่บ่ไกลแฮงจากบ้าน Wilaiguy Wilaiguy ก็จะไปอีกหม่องหนึ่งค่ะ ปกติก็จะบ่ไปหม่องนี้ดอก แล้วหม่องนี้น่ะ อันนี้ซีเรียลน่ะถูกกว่าอยู่ในหม่องที่ Wilaiguy ไปประจำค่ะ แล้วก็นี่แหละที่ Wilaiguy ไปซื้อมานี่แหละ ได้นี่ล่ะ ของรู้สึกว่าจะถูกกว่า บางเทื่อสินค้าที่เฮาต้องการ อาหารที่เฮาต้องการมันบ่ค่อยมีค่ะทุกคน Wilaiguy ก็เลยบ่ค่อยไป และนี่แครอทนำ อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นปลา ปลาหวาน หมดละค่ะ ทั้งกลิ่นทั้งหยังแหน่ในรถก็เลยฟ้าวกินให้มันหมด นี่บักหุ่ง เบิ่งบักหุ่งทุกคน บักหุ่งซื้อมาสี่หน่วย นี่หน่วยส่ำนี่แหละค่ะ โอ้ย อันนี้ก็คือย่านางนะคะ ย่านางที่ว่าเขาอันนี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นน้ำ ซื้อมาสองกระป๋องค่ะทุกคน แล้วก็มะเขือค่ะ มะเขือเขาก็เหี่ยวๆ ว่าซั่น เหี่ยวๆ แต่ก็อยากกินนะคะ ว่าจะซื้อไอ้ เขาเรียกมะระ เลยบ่อยากเอา มะระน่ะ เน่าไว นี่ ครบสูตรเลยค่ะ ตำแตงใส่ปูม้า ไม่ใช่ตำแตงใส่ปูม้า ตำมะละกอ ตำมะละกอใส่ปูม้านะคะ อื้อหือ แซ่บเวอร์ นั่นแหละ เดี๋ยว Wilaiguy สิไปถ่ายในลังให้เบิ่งจักหน่อยดีกว่า มื้อนี้ก็มารีวิวอาหารส่ำนี้เนาะค่ะ ให้เบิ่งหรือยังว่าผัก เบิ่งผักงามมากเลยค่ะทุกคน ผักเนี่ยถ้าไปซื้อร้านเอเชียนี่จะได้งามๆ นะคะ เทสโก้ไม่มีงามๆ แบบนี้นะคะทุกคน นี่เบิ่งแน่นี่ ได้งามๆ เลย ต้นหงต้นหอมงามๆ เลย สดดี เดี๋ยวสิให้ทุกคนมาเบิ่งว่า อาหารจากร้านเอเชียมีอะไรบ้างเนาะค่ะ นี่อันนี้บักหุ่งนี่ Wilaiguy ซื้อมาจาก อันนี้คือมะละกอเนี่ยจะซื้อมาจากร้านแขกนะคะ แล้วก็มะเขือเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูว่าของที่ได้จากร้านเอเชียได้อะไรบ้าง นี่ค่ะ เป็นหยังคือเอามาไว้ตรงนี้เลยนะคะ คุณสามีนึกว่าแต่ Wilaiguy จะอุ้มได้ นึกว่าแต่ Wilaiguy จะถือที่ได้โยนลง ดีแต่ว่าของบ่แตกนะคะ ดีแต่ว่าซอสเสิร์ชซีอิ๊ว อันนี้ Wilaiguy บ่แตกค่ะทุกคน เกือบแล้วนะ เกือบแตก นี่ค่ะ อันนี้ก็เส้นขนมจีนอีกนะคะ เช่นเคยนะคะ เส้นขนมจีน แล้วก็นี่ พอดีแหละค่ะ ชาวเกาะได้เอามากินกับบักอึนะคะ แกงบักอึนะคะ แล้วก็นี่นะคะทุกคน นี่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ซื้อมา 2 ขวดค่ะ แล้วก็จะเป็นพริก เพราะว่ายังมีพริกกินอยู่ก็เลยเอามาแค่ 2 ถุง อันนี้ก็แช่แข็งนะคะทุกคน แช่แข็งไว้แล้วก็ได้กินนาน แล้วก็มาม่าค่ะ อันนี้มาม่าไปทำงานก็กินง่ายเนาะ ทำมาม่าปุ๊บก็เรียบร้อยเลยค่ะ โอ้ย หมูยอ ลืมหมูยอไปเลย โอ้โหย มีแต่ของหมักค่ะทุกคน นี่ หมูยอก็มากินกับพอดีแล้วเนี่ย ตำบักหุ่งนะคะ นี่ อันนี้ นึกว่าแต่อยู่นี่บ่มี สิสั่งมาจากเมืองไทย ที่ได้อยู่นี่มีค่ะทุกคน แป้งจะเอาทอดกรอบนะคะ ให้ลูกกิน ลูกมักไก่ทอดค่ะ ก็เลยพอดีเลยซื้อมาให้เด็กน้อย มีแต่ลูกสาวล่ะค่ะมักนี่ แล้วก็นี่ มีแค่นี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็รสดี ถุงบักใหญ่ว่าซั่น เบิ่งแน่รสดีเพิ่นถุงใหญ่แฮง จักบาทบ่รู้เลย คือจั่งเปียกๆ เปิกๆ แหน่จักหน่อย เออ นั่นแหละ มันมีอะไรในนี้ ทำไมมันเปียกๆ เนาะ ดีแต่บ่แตกค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน มีแค่นี้ นี่ก็จะเอาไว้เวลาสิไปบ้านหมู่นะคะ ว่าจะนัดหมู่แล้วก็ไปตำบักหุ่งกินนำค่ะทุกคน นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้เนาะค่ะ มารีวิวอาหารสำหรับไปเทสโก้แล้วก็ไปร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ต สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย